ทำอะไรคะ
นาดาคือ
ถือขวด ขำ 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 ขำว้าย
ดาเซคาซิบอยู่
อ๋อ นั่งคาร์ซีทอยู่ ชอบไหม
ไม่ซื้อมาให้อ่ะ
อ๋อ
มันตัวใหญ่
ค่ะค่ะ
น้ำไม่ได้แล้วค่ะ มันได้เลย อันนี้ มันอันเล็กเลย
ค่ะ
มัน มันตัวใหญ่
ค่ะ อันใหญ่พอดีเลย พอดีแล้วดาละลาดานั่งได้
พ่อซื้อมา
ขำ ก็ใช่มาค่ะ
ไม่ซื้อมา
ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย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 
เด้ ชอบ ชอบ ถอยถอยไปข้างหน้าเลย ถอย
ถอยถอย
เอาถอย
ถอยถอย
เอา ถอยเอาจะ เอาจอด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  จอดไปโดนไหมเอ้ย
จอดไปไหน
จอดไปโดนไหมเอ้ย
ทำไมไม่เดินนะ
ที่จะไม่ใช่เป็นไม่ใช่ที่บีลาบีเดินนะ ใช่ใช่นี่ก็ด้วย ไม่ใช่ที่ชายโย โคยงกลาง ไม่ใช่ใช่
<laughs>
มีห้ามาหูไปเฉย
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องเพลงหน่อย
เดซบิว
ร้องเพลงทวิงทวิงเลย
ใช่ใช่
Twinkle Little Star
How I wonder what you are. Up, up, go, I, I, win, um. Bingo, tam, ta, how I wonder what you are. Up, up, go, I, I. มาทำท่า ท่าท่าท่า ถ้าไม่ข้าไม่เดินตาที่ใจ แม่หัวยาซี เด้ ที่ขยะคนนี้
ที่ตลาดคนเยอะเหรอคะ
ที่อาจารย์ ไปซื้อของป้าบ้า
ค่ะ ซื้อของที่ไหนนะ
ไปไปซื้อของกับพี่
ซื้อของกับพี่ที่ตลาด
ที่ตลาดไปไปโรงเรียนไหนอะไรไปโรงเรียนไหน
ลดาอยากไปโรงเรียนไหม
ที่ไป ที่วันวัด
โรงเรียนวัด จะไปโรงเรียนวัด
ตั้งมือก่อน
อ่าล้างมือก่อน ไหนที่ล้างมือลดาไหน
นี่ สบู่ สบู่ สบู่โชบสบู่โชบ
โอ้โห
สบู่โชบที่ล้างมือสบู่โชบไง
สบู่โชว์ไหม
ที่ล้างมือมือมือ ไม่
ล้างมือ
ไม่เอาออกที่ล้างมือ